กระบะปีใหม่ไมล์น้อย OPTION ครบต้องคันนี้เลยนะคะ NAVARA 2.5E Black Edition ปี 19.20 คันนี้นะคะ รถมือเดียวสภาพเดิมๆ สวยๆ เลขไมล์แค่ 39,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจมองหากระบะไว้ใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีแดงดำสีเดิมจากโรงงานสติกเกอร์ติดให้จากโรงงานนะคะ OPTION ล้นๆเลยคันนี้ ได้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะลูกค้า เกียร์ธรรมดาราคา 349,000 บาทเท่านั้นเอง ไม่พอนะคะ คันนี้มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ นั่งกันเย็นๆเป่ากันสบายๆ เป็นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 เท่านั้น ได้กระบะปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆ ไปใช้งานกันเลยนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหาณัฐได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส บอกเลยว่าไม่ผิดหวังยังไงก็คุ้มนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถกระบะปีใหม่ไมล์น้อย OPTION ล้นๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกันนะคะ กับตัว nissan navara 2.5E Black Edition คันนี้นะคะ ปี 19.20 เลขไมล์39,000 โลเท่านั้นเอง สภาพเดิมๆ สวยๆ OPTION ครบนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 เท่านั้น ใครที่สนใจอยากได้กระบะไปใช้งานนะคะผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ มาพร้อมกับ OPTION ล้นๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครสนใจนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหาณัฐได้เลยเบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ2ทพุเท่าหอหีบ 3117 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังหน้าเนี่ยดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะ สภาพเดิมๆ สวยๆ ชุดแต่งสติกเกอร์รอบคันจากโรงงานนะคะ สีดำแดงนะคะคันนี้แดงดำนะลูกค้าสภาพเดิมๆ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่อนแค่ 6,000 เท่านั้นเองลูกค้าขาราคาค่าตัวนะคะ 349,000 บาทนะ ได้รถปี 19.20 ไปใช้งานกันเลยนะคะ ไมล์39,000 โลนะลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน OPTION ล้นๆเลยนะคะ ได้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวฝาครอบกระจกนะคะ เป็นสีดำส่วนตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะน็อต6รูโลโก้ตรงกลางนะคะยางนะคะ เดี๋ยวณัฐเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะ เพราะว่าคันนี้ ยางปี 19 มาพร้อมกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวนัดเปลี่ยนยางให้ใหม่ลูกค้าได้รถสภาพสวยๆพร้อมใช้ไปกันแน่นอนนะคะ ช่วงล่างเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ มือจับประตู 2 ฝั่งเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกทางเลือกคันนี้ผ่อนแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นกระบะแคปยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดานะคันนี้เกียร์ธรรมดาแต่ว่า OPTION เนี่ยให้มาครบเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ห่วง OPTION เลยนะคะ ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน สามารถเช็คข้อมูลเช็คประวัติกับศูนย์นิสสันได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่า OPTION จัดหนักจัดเต็ม OPTION ล้นๆเลยนะคะ ได้ตัวจอนะคะตัวจอเนี้ยก็คือเป็นเครื่องเล่นเสียงวิทยุ CD ธรรมดานะ แต่ว่าเขามีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ได้กล้องถอยหลังมันมาด้วย กุญแจรีโมทหน้าตาแบบนี้นะคะ ปุ่ม Engine Start หลบอยู่ด้านใน ลูกค้าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะคะ คันนี้ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดูนะคะ นี่นะคะถ่านกุญแจอาจจะอ่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนัดเป็นถ่านกุญแจให้ด้วยนะคะ เลขไมล์39,000 โลนะคะ ไมล์แท้ ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะ ไมล์39,000ไมล์น้อยด้วยนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อย ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ ใครสนใจรีบทักมาหามันรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอนะเดี๋ยวมาดูนะคะคันนี้ เขามีนี่กล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ นี่แสดงผลที่หน้าจอนี้เลยนะ กล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานก็ถือว่า OPTION เนี่ยได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ เป็นกระบะแคบยกสูงนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยผ่อน 6,000 เท่านั้นนะคะฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยลายด้ายสีส้มนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลย เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ เป็นกระบะ Open Cab นะคะ ตัว cab สามารถเปิดได้นะพลาสติกด้านหลังเนี่ยเขายังไม่ดึงออกเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็คันนี้นะคะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้บอกเลยว่าสวยนะคะคันนี้สภาพเดิมๆสวยๆ OPTION ครบเลยนะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆเลยไม่มีรอยเข็บเขยื้อนนะคะโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ อยากได้รถคันนี้ไปใช้งานรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะ เบอร์ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์ตามหน้าจอเลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน เป็นตัว Nissan Navara Black Edition นะคะ 2.5e ปี 19.20 รถมือเดียวสภาพเดิมๆ สวยๆ นะคะ OPTION เนี่ยได้มาครบแล้วสีแดงเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะ 349,000 บาทนะคะ ค่าตัวคันนี้ 349,000 ผ่อนแค่ 6,000 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ มือจับประตูตรงกระบะท้ายนะคะ ก็เป็นสีดำนะกล้องถอยหลังติดตั้งให้จากโรงงาน โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมกระจกหลังติดตัวไร้ฝ้าแล้วนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3มีเห็นชัดเจนกระบะ liner นะคะ ติดตั้งให้พร้อมเลยนะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วน ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ ลูกค้า นี่สภาพเดิมๆสวยๆพร้อมใช้ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ได้กระบะสวยๆ ปีใหม่ไมล์น้อย OPTION ล้นๆไปใช้งานกันเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะนี่ภายในนะคะ สวยมากนะคันนี้แนะนำเลยนะคะ ใครสนใจนะ รีบติดต่อหาณัฐได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้กระจกเดิมทุกบานด้วยโลโก้นิสสันมีติดอยู่ครบนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวณัฐนะคะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 4 สูบ 2,500 ซีซี 163 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลย ไม่มีสั่น ไม่มีสะท้าน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า พวก รอยเม็ดอาร์ตรอยเชื่อมรอยต่อคือเดิมๆจากโรงงานซีลเดิมจากโรงงานนะคะ การันตีให้เลยนะ ถ้าลูกค้าไปตรวจสอบเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ คานหน้าด้านในนะคะ ให้ดูเลย คานด้านในนะตรงๆเลยนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ สภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะคันนี้ซีลเดิมจากโรงงาน หัวน็อตตรงแก้มนะคะ ด้านในสีเดียวกับตัวรถเลย หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยเขบเขยื้อนฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะคันนี้ แล้วก็สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลยนะ การันตีโครงสร้างเลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆคันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ บอกเลยได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ เพราะว่าราคาไม่แรงด้วยผ่อนสบายด้วยแล้วก็ OPTION เนี่ยให้มาค่อนข้างครบด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะ มือเดียวกระจกเดิมทุกบานนะคะ กับตัว NAVARA นะคะ 2.5e Black Edition คันนี้ปี 19.20 นะคะ ไมล์39,000 โล OPTION เนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยนะ 349,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 เท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันเดินทุกเคสแน่นอนนะคะ มี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ แล้วก็มีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ รับรองว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ